อกหัก มือถือพัง เบื่องาน รถเสีย เครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไป ไฟหน้าดับ ดอกยางกลับ คลัตช์จม ลมเข้าถัง เหยียบเบรกวืด คอมน็อก พื้นน้ำขัง เบาะเหม็น ประเก็นเย็น ไม่ว่าปัญหาจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน มนุษย์อย่างเราไม่ช้าก็เร็ว จะสามารถหาวิธีรับมือมันได้เสมอ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ฮัลโหลครับ คุณตำรวจครับ ตอนนี้มีเอเลี่ยนอยู่หลังบ้านผมครับ ส่งคนมาช่วยผมตอนนี้เลยได้ไหมครับ คือมันกำลังจะเอาตัวผมไปแล้วครับ เฮ้ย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  ถ้าเป็นทุกคนจะทำยังไงกันครับ และนี่คือคู่มือเอาตัวรอดจากสถานการณ์ฉิบหายขั้นสุด ฉบับวันสิ้นโลก ตอนนี้คุณกำลังฟังลอง La Bye Podcast วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง มาลองระบายให้เราฟังหน่อยนะครับ วันนี้คิวอยากจะชวนทุกคนนะครับคุยเรื่องการเอาชีวิตรอดกัน คือปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบดูหนังหรือว่าซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับเรื่อง Apocalypse หรือว่าวิกฤตวันสิ้นโลกอยู่แล้วครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่งงดีนะ คือตื่นเต้นด้วย แต่ว่าก็สิ้นหวังในขณะเดียวกันมันเป็นสถานการณ์ที่งงมากๆครับ แน่นอนนะครับว่า part ตื่นเต้นอาจจะเป็นประมาณว่า เอ้ยมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ต้องไปเรียนละ พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้ว ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใครหลายคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นข้ออ้างที่ดีที่เราจะสามารถใช้ร่วมกันในการไม่ไปทำงานในวันพรุ่งนี้ครับ คือเมื่อไม่นานเนี้ยผมมีโอกาสได้ไปร้านหนังสือนะครับ ระหว่างที่เราเลือกหนังสืออยู่เราก็ไปสะดุดอยู่กับปกหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งหลายคนบอกว่า don't judge the book by its cover แต่ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกซื้อหนังสือเพราะว่าปกเหมือนกัน เราก็ไปสะดุดกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเล่มนี้คู่มือเอาตัวรอดจากสถานการณ์ฉิบหายขั้นสุด แล้วผมก็ชอบตั้งแต่ปกไปยันชื่อหนังสือเลยนะครับ มันเป็นหนังสือคล้ายๆไกด์บุ๊กเล็กๆนะครับ เวลาเราจะเห็นการซ้อมหนีไฟอะไรเงี้ยใช่ไหม เขาก็จะมี safety rule ต่างๆนะครับ ขั้นตอนให้เราทำตามเวลาเกิดอะไรขึ้น เวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นไฟไหม้เนี่ยเราจะอพยพยังไง หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ guidebook ธรรมดาครับ มันเป็น guidebook ที่รวมสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าชิบหายนะครับ ขอโทษในภาษาด้วย <laughs> มันแย่มากๆเลย เราจะเอาตัวรอดยังไง อย่างเช่นการปล้ำกับจระเข้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการที่เราอาจจะโดนฆาตกรโรคจิตจับฝังทั้งเป็น เราจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ไม่ปกติแล้วก็ชิบหายแบบนั้นได้ยังไง มันเป็นหนังสือที่สนุกแล้วก็ให้เกร็ดความรู้ดีๆเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับ แต่ว่าหนังสือเล่มเนี้ยมันมีสองฉบับเนาะ เป็นสถานการณ์เป็นชิบหายแบบธรรมดา แล้วก็ชิบหายแบบฉบับวันสิ้นโลก ก็คือเล่มนี้นี่เอง ออกตัวแทนนักเขียนนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาจะไม่รับผิดชอบความปลอดภัยนะครับ หากเราเอาคำแนะนำในไกด์บุ๊กเนี่ยไปใช้นะ ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าบางสถานการณ์เนี่ยมัน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองด้วยประกอบกับสิ่งที่อยู่ใน guidebook นี้ไปนะครับ ก็อาจจะช่วยทำให้เรามีโอกาสรอดในสถานการณ์วันสิ้นโลกมากขึ้น และนอกเหนือจากนั้นนะผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเปล่าเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวต่างๆนะครับเวลามาอ่านหนังสือแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วสถานการณ์ที่เรามีปัญหาเนี่ยถ้าเทียบกับสถานการณ์ที่อยู่ใน guidebook แล้วเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่เล็กไปเลยเนาะโอ้โหสถานการณ์ใหญ่ขนาดเนี้ยมันยังมีทางแก้เลยอะแล้วที่เราเจออยู่อะมันก็ต้องมีทางออกเหมือนกันใช่ไหมครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องที่เราเจออยู่อะมันเป็นเรื่องเล็กแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราอยากจะแก้ปัญหาต่อไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาที่สถานการณ์แรกนะครับเราพบเจอได้แต่ในหนังเท่านั้นก็คือจะทำยังไงหากวันพรุ่งนี้เอเลี่ยนมาบุกโลกเอาละครับความฉิบหายอันแรกมาเยือนพวกเราแล้วเอเลี่ยนบุกโลกเราจะสามารถแบ่งมันออกไปได้สองสถานการณ์หลักๆนะครับเป็นอันที่แย่น้อยและก็แย่มากเราจะพูดถึงอันที่แย่มากก่อนแล้วกันนะครับก็คือสถานการณ์ที่เอเลี่ยนมาบุกโลกเพื่อที่จะมาล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ <laughs> เหตุผลจะเป็นเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเกินไปนะครับแล้วก็มลภาวะที่มาจากโลกทุกๆอย่างมันไปลุกลานระบบนิเวศในอวกาศเอเลี่ยนก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านในการที่จะมาจัดการปัญหานี้และพวกเขาก็คิดว่าการที่เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ยควรที่จะกำจัดต้นตอก็คือการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ reset ให้หมดเลยแต่ว่าเราอาจจะคิดมากไปลองมาดูอีกสถานการณ์หนึ่งเอเลี่ยนเนี่ยเขาอาจจะมาแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ายานของเขาเชื้อเพลิงหมดก็เลยจะต้องทำการลงจอดที่โลกเป็นการฉุกเฉินหรือเปล่าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเขาจะเป็นคณะสำรวจที่สำรวจอวกาศแล้วบังเอิญมาพบโลกเขาก็อยากจะเรียนรู้อารยธรรมมนุษย์หรือว่าเขาจะมาดีกว่านั้นมาบอกวิธีการทำลายโซเชียลมีเดีย <laughs> ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่จะทำลายมนุษย์ในอนาคตโอเคเอาเป็นว่าเรามาดูสถานการณ์แบบที่มันแย่น้อยกว่าก่อนกันละกันนะครับหากจู่ๆคุณแม่ของเราที่ตากผ้าอยู่หลังบ้านร้องตะโกนโวยวายเสียงหลงให้เราไปหาแล้วขณะที่เราเดินไปถึงจุดเกิดเหตุเราพบกับสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดตาใหญ่โตแล้วก็ตัวสีเขียวสูงใหญ่ <laughs> กำลังยืนด้วยท่าทางเซ็งอะไรบางอย่างเหมือนกำลังจะโทรเรียกประกันเพราะว่ายานของเขาได้ชนกับราวตากผ้าของคุณแม่เรื่องน่าเศร้าของสถานการณ์แบบนี้ก็คือเราอาจจะไม่สามารถแจ้งตำรวจหรือว่าขอความช่วยเหลือได้ทันทีครับเพราะว่าหากมันไม่ใช่ข่าวใหญ่มากๆเนาะการที่เราจะโทรไปแจ้งตำรวจว่าคุณตำรวจครับช่วยครับตอนนี้ มีเอเลี่ยนอยู่หลังบ้านนึกภาพเราเป็นตำรวจแล้วก็คงหาว่าไอ้หมอนี่น่าจะเพี้ยนหากเราจนปัญญาที่จะพึ่งใครแล้วจริงๆเรามาลองดู guideline ที่หนังสือเล่มนี้บอกกันครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็คือจะต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างเรากับคุณเอเลี่ยนหนังสือเล่มนี้บอกว่าให้เรา treat เอเลี่ยนเป็นชาวต่างชาติครับเพราะเดิมทีแล้วคำว่าเอเลี่ยนอะเราหมายถึงกลุ่มคนได้ด้วยนะครับที่เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นๆแต่ว่ามันอาจจะฟังดูไม่ค่อยเอ่อมีมารยาทสักเท่าไหร่มันก็เลยเอาไปเรียกสิ่งมีชีวิตนอกโลกแทนเอาเป็นว่าเราควรที่จะ treat เขาเหมือนชาวต่างชาติคนหนึ่งคือเราไม่รู้ภาษาเขาเขาไม่รู้ภาษาเรา สิ่งที่เราอาจจะต้องทำให้เขาก็คือคอยสอนเขานะครับว่าอันเนี้ยแปลว่าอะไร อย่างเช่นชี้ไปแล้วบอกว่าอันนี้คือต้นไม้นะ เรามาดีนะ <laughs> แล้วก็ยินดีต้อนรับใช้ท่าทางต่างๆให้ดูว่าเราเป็นคนที่เป็นมิตรมากที่สุดครับ แล้วก็พยายามหาวิธีการสื่อสารให้เข้าใจกัน อย่างเช่น โอ้คุณเป็นอะไร แล้วอะไรเสียหรือเปล่า อาจจะเป็นการชี้ไปที่เครื่องยนต์ แล้วก็เอ้ยเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดูยากนิดนึง แต่ว่าอาจจะทำให้เราสื่อสารกันง่ายขึ้น เผื่อเจรจาอะไรบางอย่างอาจจะเป็นไปได้ดีมากขึ้นครับ หรือว่าอาจจะเป็นการยื่นอาหารอะไรอย่างงี้ให้เขาก็ได้นะครับ เหมือนเป็นแขกที่มาเยี่ยมบ้าน เราก็ต้องมีของว่างให้เขาอะไรประมาณนี้ ทำให้เขารู้สึกว่าเออไว้ใจเราได้ อันที่สองก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองว่าจริงๆแล้วการมาของเอเลี่ยนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาทำร้ายใครก็ได้ อย่าไปคิดถึงเรื่องลบอย่างเดียวครับ ให้เราคิดบวกเอาไว้ เขาอาจจะลงจอดฉุกเฉิน เพราะว่าน้ำมันหมดก็ได้เราอาจจะต้องช่วยเขาในการหาเชื้อเพลิงหรือเปล่า อย่าไปคิดว่าเขาจะมาทำร้ายเรานะครับ มันจะทำให้การตัดสินใจอะไรที่ต้องใช้ตรรกะเนี่ยพังลงไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ อย่าผูกใจเจ็บ <laughs> แน่นอนว่าการลงจอดของเอเลี่ยนเนี่ยบางทีมันอาจจะไปชนเข้ากับบ้านช่องของใครสักคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งอาจจะทำให้ใครสักคนหนึ่งบาดเจ็บก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจครับ เหมือนกับอุบัติเหตุที่เราไปเฉี่ยวชนคนบนท้องถนนนั่นแหละ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เอเลี่ยนก็เหมือนกันเขาคงไม่ได้อยากจะมาชนหรือว่าทำร้ายมนุษย์นะครับในบางที เพราะฉะนั้นการที่เราไม่โมโหนะครับ ไม่ไปโจมตีเขาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นผลดีมากกว่า เพราะถ้าหากเราตัดสินใจทำอะไรที่ใช้ความรุนแรงนะครับ มันอาจจะเป็นชนวนที่ใหญ่มากทำให้เกิดสงครามระหว่างเอเลี่ยนกับมนุษย์โลกก็ได้นะครับ ทีนี้กลายเป็น หนังไซไฟของจริงเลย เอเลี่ยนเรียกพวกมาบุกโลกแล้วก็กำจัดมนุษย์เพื่อล้างแค้น ก็ให้คิดไว้เสมอว่าตอนนี้ชะตากรรมของโลกเนี่ยตกอยู่ในมือเราแล้วนะครับ เราจะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเลย เขายังบอกด้วยนะครับว่าให้เราเนี่ยทำตัวแบบคาดเดาได้ <laughs> อย่าไปทำตัวยาก อย่าไปทำตัวแบบว่าเออมีเลสในหรือว่าทำให้เขาคิดว่าเราซ่อนอะไรไว้ข้างหลังหรือเปล่า หรือว่าเราพยายามจะทำอะไรที่เป็นอันตรายกับเอเลี่ยนหรือเปล่า ถ้าเราไปทำอย่างนั้นนะมันจะทำให้เขาสูญเสียความไว้วางใจที่มีต่อเรานะ แล้วก็อาจจะทำให้เขาระวังตัวมากขึ้น หรือแม้กระทั่งหยิบอาวุธขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันตัวเลยก็ได้ กรณีเลวร้ายเลยหากเอเลี่ยนเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมากำจัดมนุษย์ทั้งหมด แต่ว่าต้องการที่จะขอตัวอย่างเลือดมนุษย์ หรือว่าตัวอย่างคนสักคนหนึ่งไปเพื่อศึกษาว่าเรามีอารยธรรมยังไง ศึกษาสรีรศาสตร์อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำใจในการเสียสละบางอย่างไปก็ได้นะครับ เหมือนกับสงครามเนาะ มันก็จะต้องมีการเสียสละบ้าง หนังสือเล่มนี้นะครับ ได้เตรียมการไว้แล้วนะ ว่าเราควรจะสละใครเป็นอันดับแรก หากจำเป็นต้องเสียสละใครสักคนหนึ่งเป็นเครื่องสังเวย หรือว่าเป็น sample ให้เขาไปศึกษาต่อนะครับ เขาก็แนะนำให้พิจารณาตามลำดับต่อไปนี้ อันดับแรกเลยคือนักการเมือง <laughs> อันดับที่สองคือนักแสดงรายการเรียลิตี้ อันดับที่สามคือทนายความนะครับ และก็อันดับที่สี่คือผู้ให้คำปรึกษาด้านการจัดการความมั่นคง อันนี้ผมเข้าใจว่าคงเป็นมุกเสียดสีอะไรประมาณนี้แหละ ก็เรียงลำดับคนที่สมควรโดนเอเลี่ยนจับไปมากที่สุดนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีรับมือครับ หากเอเลี่ยนเนี่ยมาโดยที่เขาไม่ได้จะลุกลานเราหรือว่าจะล้างเผ่าพันธุ์เรา แต่ว่ามันดูแบบธรรมดามากเลยใช่ไหมครับ มันดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เราลองไปสถานการณ์ที่มันแย่มากขึ้น <laughs> ก็คือเราจะทำยังไงดีหากพรุ่งนี้จานบินนับร้อยปรากฏอยู่น่านฟ้าของกรุงเทพมหานคร แล้วก็พร้อมที่จะยิงเลเซอร์ใส่ตึกทุกตึก อันดับแรกคือควรใจเย็นเข้าไว้ก่อนนะครับ พอเราทำใจให้เย็นลงได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือหาที่หลบซ่อนครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยนะครับ เหมือนกับที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่าให้ฟัง หนังสือเล่มนี้เขาก็แนะนำให้เราสร้างที่กำบังหรือว่าหลุมหลบภัยเอาไว้ในกรณีที่มันเกิดสถานการณ์วันสิ้นโลกขึ้นมานะครับ มันจะทำให้เราหาที่หลบภัยได้ง่ายขึ้น ทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ในการมีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายของโลกได้ง่ายมากขึ้นครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ทำไมเราต้องสร้างอะไรแบบนั้นด้วยเหมือนคนเพี้ยนเลยใช่ไหม มันก็เหมือนเรื่องเล่าของเรือโนอาห์ใช่ไหมครับ ที่พระเจ้ามาบอกให้โนอาห์สร้างเรือขึ้นมาเพื่อที่จะอพยพคนหรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับ เพราะว่าจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ คนก็หาว่าโนอาห์บ้าหรือเปล่าทำอะไรไม่รู้เพี้ยนใช่ไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วโนอาห์ก็เป็นคนเดียวที่รอด อันนี้อาจจะเป็นกรณีเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้สร้างอะไรแบบนั้นเอาไว้ เราควรจะหาที่ที่มันปลอดภัย ไม่ใช่ที่ที่เป็นโล่งแจ้ง อาจจะไม่ใช่อาคารที่สูงที่มันหนียากนะครับ อาจจะเป็นสถานที่ที่มีอาหารมีปัจจัยที่จำเป็นต่อการมีชีวิตเรานะ เราก็ไปหลบในที่ปลอดภัยนั้นไว้ก่อนนะครับ หากเราได้ที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถวางใจได้นะครับ เราควรที่จะ เงียบเอาไว้ด้วย <laughs> ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยดูหนังเรื่อง Quiet Place หรือเปล่า ก็คือเป็นเรื่องการบุกของเอเลี่ยนนะครับ สิ่งที่มนุษย์เราได้ค้นพบจากเรื่องนั้นก็คือเอเลี่ยนตัวนี้จะมีความไวต่อเสียงมากๆ หากมีเสียงสั่นหรือว่าเสียงพูดคุยเงี้ยมันจะทำให้เขาระบุตัวตนของมนุษย์ได้ แล้วก็เข้าไปทำลายเข้าไปจัดการมนุษย์คนนั้น การเงียบไว้ก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัยกว่านะครับ ข้อต่อมาเลยก็คือให้ปิดแอร์แล้วก็เปิดเครื่องทำความร้อนซะ ข้อนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ได้นึกถึงนะครับ เอเลี่ยนบางชนิดสามารถใช้คลื่นอินฟราเรดตรวจจับความร้อนในตัวเราได้ คือมันจะคล้ายๆกับกล้องตรวจจับความร้อนนะครับ ให้เราปิดแอร์ก่อนเพื่อทำให้อุณหภูมิห้องเนี่ยมันพอๆกับตัวเรานะครับ ไม่ได้โดดไปมากกว่านั้น ทำให้เอเลี่ยนไม่สามารถที่จะระบุตัวตนเราได้ชัดเจนมากกว่าการเปิดแอร์ทิ้งไว้ แล้วก็การเปิดฮีเตอร์หรือว่าเครื่องทำความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ทั้งบ้านเราเนี่ยเป็นสีแดงหมด เพราะฉะนั้นเราจะสามารถอำพรางตัวเองได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ การที่เราขังตัวเองไว้ในบ้านหรือว่าหาที่หลบภัยได้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะครับ เราจะต้องมีการ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆด้วย ในนี้เขาบอกว่าให้ฟังวิทยุครับ ก็เราจะเห็นได้ตามหนังวันสิ้นโลกทั่วไปเนาะ บางทีอินเทอร์เน็ตหรือว่าเครือข่ายอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะพังไปหมดแล้ว สิ่งที่จะสามารถใช้เป็นเครื่องสื่อสารหรือว่ารับข้อมูลข่าวสารได้ในตอนนั้นก็คือวิทยุครับ เราอาจจะติดเครื่องวิทยุมือสมัครเล่นไว้สักอันหนึ่งเพื่อรับข่าวสารต่างๆที่รัฐบาลอาจจะแจ้งมาครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะใช้ไม่ได้จริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ใช้วิทยุแล้วเนาะ น้อยคนมาก คิดว่าปรับตามสถานการณ์ที่เรามีนะครับ ก็คือการใช้โซเชียลมีเดียก็เช็คตลอดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่อันตรายนะ มีเอเลี่ยนนะ แล้วก็อาจจะมี thread ใน Twitter นะครับ เขียนไว้ว่า เออ เนี่ย เอเลี่ยนตัวเนี้ยมันจะ เอ่อ มีคุณลักษณะยังไง แล้วก็แพ้อะไรหรือเปล่า แพ้ไฟ แพ้น้ำ อะไรเงี้ย เราจะได้อัปเดตข้อมูลตัวเราด้วยนะครับ แล้วถ้าโชคร้ายจริงๆ คนที่มาเคาะประตูหน้าบ้านเราไม่ใช่เพื่อน หรือว่าใครที่มาขอความช่วยเหลือแต่เป็นคุณเอเลี่ยน เราก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปะทะตัวกับเขานะครับ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกก็คือให้เราเล่นงานที่จุดอ่อนของคุณเอเลี่ยน คือมันก็จะเหมือนเกม shooting ต่างๆเนาะ เคย เคยเล่นเกมที่แบบว่ายิงผีหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีจุดบางอย่างที่เป็นจุดอ่อนของบอสตัวนั้นๆ อาจจะเป็นตรงหัวใจตาหรือว่าหัว แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่รู้เลย ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเอเลี่ยนเลยอ่ะ ให้เดาไปว่าน่าจะอยู่ส่วนบนก็คือส่วนหัว ให้เราต่อย แทงหรือว่ากระทุ้งไปที่จุดตรงนั้นนะครับ หากเรามีโอกาสมันก็จะทำให้เราเอาชนะหรือว่าปราบเอเลี่ยนตัวนั้นได้ พอฟังอย่างเงี้ยเราดูเหมือนเรื่องตลกเหมือนกันนะครับ เจอเอเลี่ยนทำยังไง ต่อย <laughs> แต่ว่าสถานการณ์จริงมันอาจจะช่วยชีวิตเราไว้ได้นะครับ หากจุดอ่อนที่เป็นทางกายภาพเนี่ยไม่ work แล้ว เราอาจจะต้องมองหาจุดอ่อนอื่น อย่างเช่นอุณหภูมิหรือเปล่า เสียงไหม หรือว่าน้ำไฟอะไรต่างๆ เราจะต้องทำการทดลองให้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าทดลองอย่างปลอดภัย เราอาจจะต้องมีการลองเปิดเพลงจากที่ไกลๆดู ตั้งลำโพงบลูทูธแล้วก็เปิดเพลง ดูซิว่าเขา react ยังไงกับเสียง เราก็ทดลองไปเรื่อยๆ เป็นการที่เราจะได้รู้จักจุดอ่อนที่ไม่ใช่จุดอ่อนทางกายภาพมากขึ้น แล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงการปะทะได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าเราจะไม่มีทางที่จะอยู่ที่เดียวนานๆได้ เราจะต้องมีการขยับขยายเคลื่อนย้ายที่เพื่อไปหาที่ที่มันปลอดภัยกว่า หรือว่าที่ที่มีปัจจัยให้เราใช้ชีวิตได้มากกว่า ที่ที่มีน้ำ มีอาหาร มียารักษาโรคที่กำบังที่มันโอเคกว่า ซึ่งข้อแม้ของการย้ายก็คือให้ย้ายเฉพาะตอนที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยจริงๆเท่านั้น เช็คดูสภาพแวดล้อมให้ดีๆว่ามีเอเลี่ยนหรือว่าฐานทัพจานบินอะไรต่างๆอยู่แถวนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ลองดูดีๆนะครับ หากพูดถึงเอเลี่ยนแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องมาคู่กันก็คือจานบินหรือว่ายานพาหนะคู่กายของเอเลี่ยนนั่นเอง หากบังเอิญมากๆมียานลำหนึ่งมาจอดอยู่ที่ข้างบ้านคุณ แล้วก็เอเลี่ยนไม่ได้อยู่ในนั้นแล้ว สิ่งเดียวที่คุณจะสามารถช่วยมนุษยชาติได้นะครับ ก็คือการขึ้นไปบนยานแล้วก็ขับไปยิงยานลำอื่นนะครับ หากมันเกิดสถานการณ์แบบนั้นแล้วอ่ะมันจะดีกว่าไหมครับ หากเรารู้วิธีการขับยานบินของเอเลี่ยน <laughs> เอาละเริ่มไปหนักมากกว่าเดิมใจเย็นเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองถูๆถ่ายๆไปด้วยกัน <laughs> ซึ่งคู่มือการขับที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถ apply ได้หมดนะครับเพราะว่าก็คงไม่มีใครเคยเห็นยานเอเลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาข้อมูลที่เอ่ออยู่ในยานอวกาศซึ่งเป็นข้อมูลที่อยู่บนเครื่องบินต่างๆนะเอามารวมกันเพื่อให้เราได้ลองศึกษาดูว่าวิธีการมันจะทำยังไง <laughs> อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะเอาเป็น feel ว่าเล่าให้ฟังสนุกๆแล้วกันเพราะว่าเราคงไม่ได้โชคดีขนาดได้ขับยานของเอเลี่ยนใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราสำรวจรอบๆยานอวกาศว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรไหมอย่างเช่นเครื่องยนต์มันโอเคไหมไม่ได้มีควันออกมาใช่ไหมครับให้ตรวจสอบว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรไหมอยู่ที่ตรงยานอวกาศก่อนที่เราจะขึ้นยานไปพอเราขึ้นยานไปแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องมองหาเลยก็คือห้องของนักบินหรือว่า cockpit นั่นเองก็น่าจะเดาง่ายๆมันน่าจะมีพวงมาลัยหรือว่า controller อะไรสักอย่างหรือว่าจอขนาดใหญ่เก้าอี้ต่างๆให้เราลองหาห้องนั้นนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยหากเราเจอห้องของนักบินแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องหาเลยก็คือปุ่มเปิดแหล่งพลังงานครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าอากาศยานทางการทหารเนี่ยเขาจะไม่ใช้กุญแจในการสตาร์ทเครื่องยนต์กันก็หมดกังวลไปได้เลยนะครับหากกลัวว่าเอเลี่ยนจะดึงกุญแจออกไปทำให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้ก็คือให้ลองหาปุ่มสักปุ่มหนึ่งนะครับที่เหมือนปุ่มสตาร์ท <laughs> ไม่รู้มันจะเขียนไว้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะว่าเอเลี่ยนเขาใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารเนาะเราก็ลองหาปุ่มนั้นดูแล้วก็กดลงไปซึ่งไม่ใช่ปุ่มใหญ่ๆสีแดงนะมันอาจจะเป็นปุ่มอะไรก็ไม่รู้เราก็หาปุ่มนั้นแล้วก็กดดูนะครับหากไฟของวงจรทั้งแผงเนี่ยมันเปิดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วซึ่งเขาบอกว่าระบบอากาศยานอย่างเงี้ยมันน่าจะมีปุ่มที่ไว้เปิดเชื้อเพลิงนะครับคือมันจะแยกกันระหว่างการเปิดระบบจ่ายพลังงานกับระบบเชื้อเพลิงสิ่งที่ทำต่อไปก็คือเปิดแหล่งพลังงานสำรองด้วยมันก็น่าจะเป็นปุ่มที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันเนาะแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เลยครับเราก็น่าจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์บ้างใช่ไหมครับหากเราสตาร์ทแบบถูกต้องแล้วพอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้วครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือโยกคันเร่งไปที่รอบเดินเบาคล้ายๆกับการที่เราลองเร่งเครื่องเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์เราเสร็จแล้วนะครับก็คือให้เหยียบคันเร่งแต่ในกรณีที่เป็นยานของเอเลี่ยนเนี่ยเราอาจจะต้องมองหาคันเร่งที่อาจจะไม่ใช่คันเร่งแบบปกติมันอาจจะอยู่ทางซ้ายมือของเราหรือว่าก้ามซ้ายของเอเลี่ยนโดยสูงเลยต้นขามานิดหน่อยซึ่งเขาบอกว่าคันเร่งเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายเสมอในห้องของนักบินแบบสองคนขับส่วนคันบังคับจะอยู่ระหว่างขาไม่ก็ทางขวามือหรืออาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้หากเป็นยานของเอเลี่ยนประเภทที่มีระยางพอเราเจอพวกคันเร่งอะไรเงี้ยแล้วเราลองเร่งเครื่องละมาตรวัดที่สำคัญของยานไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำหน้าขนาดไหนยานของเอเลี่ยนนะครับเขาบอกว่าจะมีแนวโน้มสูงที่จะทำงานตามหลักฟิสิกส์ที่เป็นความรู้ที่มนุษย์เราเข้าใจโดยนักบินจะต้องพึ่งพามาตรวัดหกอย่างซึ่งเราเรียกว่า six pack อันนี้เป็นความรู้เรื่องการบินนะอันนี้ใครที่เรียนการบินมาก็สามารถให้ความรู้เพิ่มเติมได้นะครับอันดับแรกเลยให้เรามองหามาตรวัดแสดงผลความเร็วน่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วเหมือนในรถยนต์ทั่วไปใช่ไหมต่อไปนะครับก็คือให้เราหามาตรวัดแสดงผลความสูงมาตรวัดแสดงผลทิศทางการบินมาตรวัดแสดงผลอัตราไต่ระดับหรือลดระดับมาตรวัดแสดงผลการเลี้ยวและเอียงปีก <laughs> หากเราไปขับจริงๆอ่ะเราก็คงจะแปลไม่ออกอยู่แล้วว่ามันคืออะไร <laughs> พอทุกอย่างมันขึ้นมาเป็นจอสว่างวาบขึ้นมาแล้วให้เราหาคันบังคับนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามันอาจจะอยู่ทางซ้ายมือก็ได้บางที่มันก็อาจจะอยู่ระหว่างขาเราเหมือนเฮลิคอปเตอร์หรือไม่ก็อยู่ทางขวามือนะครับให้ลองหาอะไรที่เหมือนคันเร่งดูพยายามที่จะเร่งแล้วก็ลองดูว่ามันลอยตัวหรือเปล่าแล้วเราก็น่าจะบินได้แล้วครับที่เหลือก็เขาบอกว่ามันน่าจะขับคล้ายๆกับเครื่องบินหรือว่ารถทั่วไปเนาะมันก็คงมีโยกซ้ายโยกขวาอะไรได้เราลอยตัวขึ้นมาได้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหามากนะครับแต่ว่าข้อเสียของหนังสือเล่มนี้คือเขาไม่ได้บอกวิธีการลงจอดไว้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้เราขับยานอวกาศของเอเลี่ยนได้ละสิ่งที่เราจะทำเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติเพื่อช่วยทุกคนบนโลกนี้เอาไว้นะครับก็คือการโจมตีด้วยอาวุธบนยานอวกาศนั่นเอง <laughs> เขาบอกว่าให้เราลองเลือกระบบอาวุธก่อนยานอวกาศของเอเลี่ยนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสามารถโจมตีได้หลายรูปแบบแบบแรกก็คือจากอากาศสู่อากาศและก็แบบที่สองนะครับก็คือจากอากาศสู่พื้นดินหรือว่า เอ จี โดยใช้แสงเลเซอร์ให้เลือกอาวุธบนนั้นได้เลยนะพอเราเลือกอาวุธได้แล้วเนี่ยให้เปิดการใช้งานอาวุธ สวิตช์ปิดเปิดการใช้งานอาวุธหรือ Master Arm or Safety Switch นะครับจะทาแถบสีเหลืองสลับกับสีดำเอาไว้สับสวิตช์นี้เพื่อเปิดการใช้งานอาวุธครับอาจมีกระบวนการสองขั้นตอนเช่นดึงสวิตช์เข้าหาตัวแล้วค่อยสับสวิตช์ขึ้นหรือว่าดึงสวิตช์เข้าหาตัวเองแล้วค่อยสับสวิตช์ลงเอาเป็นว่าคงไม่มีใครจำขั้นตอนนี้หรอกครับก็คือลองผิดลองถูกไปนั่นแหละว่าปุ่มไหนสามารถจะเป็นปุ่มที่ยิงหรือเล็งได้นะครับเมื่ออาวุธพร้อมใช้งานแล้วครับก็ให้เราเล็งเป้าเล็งจะปรากฏบนกระจกหน้าหรือบนจอแสดงผลเหมือนที่เราเห็นในหนังนั่นแหละแล้วทีนี้เราก็ยิงได้เลยครับ <laughs> กดปุ่มยิงทุกคนฝากความหวังไว้ที่คุณนะครับเพราะฉะนั้นพยายามกำจัดเอเลี่ยนให้ได้ให้หมดเอาแหละฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะมีจังหวะเอ๊ะแล้วก็จังหวะตลกขำออกมาเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ครั้งแรกนะบางทีเราก็คิดว่าเออเขาเขียนมาขำๆหรือเปล่าวะมันอาจจะดูขำใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับฟังเป็นเรื่องขำๆไปก็ได้นะหรือว่าบางคนก็อาจจะเก็บเป็นความรู้ไว้ก่อนก็ได้ใครจะรู้ว่าพรุ่งนี้เอเลี่ยนอาจจะมาบุกโลกจริงๆก็ได้แล้วอาจจะแจ็คพอตมาโผล่ที่สวนหลังบ้านของเราหากทุกคนคิดว่าสถานการณ์ที่เอเลี่ยนบุกโลกมาแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แย่ที่สุดแล้วนะครับมันมีแย่กว่านั้นอีกเพราะว่าสองสถานการณ์ที่เราคุยกันไปนะเป็นกรณีที่เราสามารถระบุตัวได้ว่าเนี่ยคือเอเลี่ยนแต่ว่าถ้าเราไม่รู้ล่ะเรามั่นใจได้ยังไงว่าคนที่นั่งกินข้าวอยู่ข้างๆเราตอนเนี้ยเป็นคนจริงๆที่ผ่านมานะครับเรามักจะได้ยิน conspiracy theory หรือว่าทฤษฎีสมคบคิดว่าจริงๆแล้วเอเลี่ยนเนี่ยบุกโลกมานานแล้วแต่ว่าแฝงตัวอยู่ในหมู่ประชากรมนุษย์มากมายแล้วก็พยายามที่จะเพิ่มประชากรของตัวเองเรื่อยๆเพื่อยึดครองโลกในสักวันมันจะคล้ายๆกับหนังเรื่อง Men in Black ที่มีเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่ในประชากรมนุษย์โลกนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ไว้แล้วก็ได้นะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง <laughs> ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆนะครับบางทีมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ entertain มนุษย์เรานะครับหรือเอาไว้ใช้เป็นคำอธิบายเหตุการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับในทาง psychology หรือว่าจิตวิทยาเขาบอกว่าเวลาที่มนุษย์เนี่ยหาเหตุผลไม่ได้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรอ่ะมันจะทำให้เราเครียดแล้วก็วิตกกังวลว่าเราแก้ปัญหาหรือว่าหาทางออกหาคำอธิบายของปัญหาต่างๆไม่ได้ทฤษฎีสมคบคิดบางทฤษฎีนะครับก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายเหตุการณ์ต่างๆเป็นที่พึ่งทางใจเป็นแฟกต์ให้กับใครบางคนนะครับเพื่อให้เขาเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันสามารถอธิบายได้แล้วก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นฟังเป็นเรื่องสนุกก็ได้นะมันมีหลายทฤษฎีมากๆเลยเกี่ยวกับเอเลี่ยนบ้างหรือว่ามนุษย์กิ้งก่าบ้างทฤษฎีนี้อาจจะดูฟังขึ้นขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าการปรากฏตัวของเอเลี่ยนหรือว่าความเชื่อว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงเนี่ยมันมีอยู่มานานมากแล้วนะมีคนเห็นเอเลี่ยนมีคนอ้างว่าเจอศพเอเลี่ยนบ้างมีคนอ้างว่าเคยเจอมนุษย์ต่างดาวบ้างเป็นไปได้ว่าทฤษฎีนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไว้ใจใครได้นะครับแม้กระทั่งคนที่นั่งอยู่ข้างๆเราตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนจริงๆก็ได้คือหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมผมก็พยายามไป research นะดู document ต่างๆนะคลิปต่างๆที่เขาพูดถึงทฤษฎีนี้กันว่าจริงๆแล้วว่าบุคคลที่สำคัญสำคัญหรือว่ามีอำนาจในโลกใบนี้ครับมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเอเลี่ยนพยายามที่จะเข้ามาแทรกซึมการอยู่ร่วมกันของประชากรมนุษย์แล้วก็พยายามที่จะสร้างตัวเองให้มีอำนาจมากพอที่จะปกครองโลกเราก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรแต่ว่าเขาบอกว่ามักจะเป็นคนที่มีอำนาจทางสังคมเยอะนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นฟังแบบว่าผ่านๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปเก็บคิดอะไรมากมายนะเรามาดูวิธีการสังเกตง่ายๆดีกว่าว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า <laughs> วิธีการแรกนะครับให้สังเกตว่าท่าเดินของเขาเนี่ยปกติไหมเอเลี่ยนบางตัวเนี่ยมีความสามารถในการปลอมแปลงเป็นมนุษย์นะไม่ว่าจะเป็นการดื่มเลือดมนุษย์แล้วก็สามารถแปลงกายเป็นแบบนั้นได้เลยหรือว่าการแตะตัวมนุษย์ไอ้รูปร่างภายนอกเนี่ยอาจจะไม่กังวลมากมายแต่ว่าลักษณะท่าทางการเดินเนี่ยอาจจะไม่เหมือนมนุษย์ให้สังเกตว่าเขาเดินยังไงวิธีการแกว่งแขนหรือว่าก้าวเดินเนี่ยมันผิดปกติไปจากมนุษย์หรือเปล่านะครับแต่ว่าให้แยกพวกเขาจากคนที่เมาหรือว่าคนที่ขากระเพกแล้วลองดูว่าวิธีการเดินของเขาเนี่ยมันปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปไหมแต่ว่าวิธีการที่เราจะสังเกตได้ดีที่สุดนะครับก็คือให้ดูตอนที่ไม่มีคนเขาบอกว่าเอเลี่ยนเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งเวลาที่พวกเขาคิดว่าไม่มีใครมองเขาอยู่อาจจะเจอเอเลี่ยนเดินแบบไททันวิปริตก็ได้นะเขาอาจจะลงไปคานกับพื้นหรือว่าแปลงร่างกลับเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าต่อไปก็คือให้สังเกตหางหรือว่าระยะมีส่วนไหนในร่างกายหรือเปล่าที่ยื่นออกมาแบบผิดปกติเขาอาจจะมีมือที่สามอยู่ตรงข้างๆท้องหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีหางที่เขาซ่อนเก็บไว้ให้สังเกตคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มันโคร่งๆนะครับไม่ได้รัดไม่ได้ฟิตเหมือนกางเกงยีนหากเพื่อนที่เราสงสัยอาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นเอเลี่ยนเนี่ยให้ลองทดสอบโดยการถามคำถามแบบง่ายๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์คือบางทีการที่เขามาอยู่บนโลกเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เชิงลึกมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะสามารถถาม คำถามที่เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชาติไทยก็ได้ว่าประเทศไทยธงไทยมีกี่สี หรือว่าให้ลองร้องเพลงชาติให้ฟังนะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่แปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราอยู่ หากเขาตอบได้ก็อาจจะรอดตัวไป แต่ว่าถ้าตอบไม่ได้ตอบผิดแบบน่าสงสัย ก็คิดไว้ได้เลยว่าเขามีแนวโน้มที่จะเป็นเอเลี่ยนแน่นอน หากเขาไม่ผ่าน checklist ข้อที่แล้วนะครับ ให้หลอกถามคำถามแบบง่ายๆดู ตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือนะครับบอกว่าขณะที่กำลังดื่มกาแฟกับคนที่คุณสงสัยว่าเป็นเอเลี่ยน ลองพูดออกไปสิว่ากาแฟรสชาติดีอยู่นะ แต่มันคงจะเข้มข้นกว่านี้ ถ้าเราใส่เลือดมนุษย์ลงไปด้วย คุณว่าไหม เราจับตาดูนะครับว่าเขาตอบสนองกับคำพูดแบบนั้นยังไง หากเขาทำท่าตกใจหรือว่ายิ้มแบบมีเลสไนนะครับ ให้ลองไป step ต่อไปเลยก็คือทำให้พวกเขาคิดว่าคุณก็เป็นเอเลี่ยนเหมือนกัน บอกกับพวกเขาว่าลองเช่าโรงแรมสักห้องแล้วถอดหนังมนุษย์คันๆพวกนี้ออกไปกันเถอะ ถ้าพวกเขาพยักหน้าหรือว่าเห็นด้วยนะครับ ให้เรารีบปลีกตัวออกมาโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาคือเอเลี่ยนนั่นเอง เอาละครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์บางอย่างที่ผมหยิบมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ คู่มือการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ฉิบหายขั้นสุด ฉบับวันสิ้นโลก มันก็น่าจะมีประโยชน์แหละ หากมันเกิดวันสิ้นโลกขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคอนเทนต์นี้นะครับ topic อันนี้มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวไปนิดนึงนะครับ มันเป็นเดือนตุลาคม มันเป็นธีมเรื่องแบบว่าผีหรือว่าเรื่องลี้ลับต่างๆ เราก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้บรรยากาศมันเป็นอย่างนั้น ก็เลยลองหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังดู ถ้าไม่ชอบก็สามารถ feedback มาได้นะครับ หากอยากให้ทำหนังสือประมาณนี้อีก หรือว่าคอนเทนต์ประมาณนี้อีก เราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ได้นอกจากเกร็ดความรู้ต่างๆ ก็คือมันทำให้เราเห็นครับว่าปัญหาที่เราอาจจะเจอตอนเนี้ยมันดูเล็กไปเลยนะครับ ผมเคยเครียดมากๆนะ เกี่ยวกับปัญหาชีวิตปัญหาการงานของตัวเองอะแล้วก็เลยมาอ่านเล่มเนี้ยก็ค้นพบว่าเฮ้ยปัญหาที่อยู่ในหนังสือเล่มเนี้ยมันใหญ่กว่าปัญหาเรามากเลยอะแต่ว่ามันก็ยังมีทางออก มันก็ยังมีทางที่เราจะจัดการกับปัญหานั้นๆ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจออยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ครับ มันก็น่าจะมีทางออกเหมือนกัน ให้เรา keep ความ positive นี้เอาไว้นะครับ แล้วก็สู้กับปัญหาที่ทุกคนเจออยู่นะ คิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวข้ามปัญหาที่ตัวเองเจออยู่ไปให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอย่าลืมยิ้มเยอะๆด้วยนะครับ